สอนส่วนบุญนะเด้อ
อันนี้เพิ่นคือจังขาวดีแถวนี้ไหม ใส่มาให้
อ๋อมันเป็นจังสี่เอง
ฮะเออเนี่ยขนสีทองหรือเป็นแบบนี้เองทุกตัวไหม
ลักษณะ อ่า ลักษณะไม่ไม่ทุกตัวค่ะบางตัวก็เป็นบางตัวก็ไม่เป็น
อ้าวเหรอ
เหมือนคนนี่แหละค่ะ
แต่แต่แต่ช่วงบนเขาสีดำนะเขาก็ดำหมดเลยแต่ตรงหูทำไมเขาสีทองสวยเนาะ
ค่ะช่วงบนสีดำ
เนาะ
ค่ะ
เออ
แต่ละเชือกจะไม่เหมือนกันค่ะ
อาอายุน่าจะเยอะแล้วมั้งนี่เนาะ
ห้าสิบแล้วค่ะ
โอ้คุณป้าแล้ว
คุณป้าแล
<laughs> คุณป้าเนาะคุณป้าแล้วเนาะ
้ว
โอ้นี่ลักษณะของช้าง
คุณป้าแล้ว
อืมนี่สีทอง สีทอง เรียกป้าไม่พอใจยังเนี่ย <laughs> ผู้ฮะ
ตัวเมียตัวเมีย
ตัวเมียเนาะ
ทางบ่ต้องย่านค่ะบ่ต้องย่าน
<laughs> ครับผมสวัสดีครับนะครับผม
สวัสดีค่ะ
เพื่อนๆอาจารย์ทุกๆท่านนะครับผมที่ติดตามรับฟังรับชมในคลิปนะครับ
บ่ต้องย่านค่ะบ่ต้องย่านจ้าพวกเราก็ตกงานพวกเราช้างชาวช้างก็ตกงานจ้ะ
สี่ อืม
ทีนี้ก็เลี้ยงช้างอยู่อยู่บ้านไม่มีรายได้
ปีแรกเป็นไงปีแรกโควิดก็ยังพอได้อยู่มั้งเนาะ
จ้าปีแรกก็ยังมีคนมาช่วยมั่งอะไรมั่งก็พอได้
ปีสอง
ปีสองมาก็ยังยังมีหน่อย
เรียบร้อย หน่อยนึง
แต่ว่า โควิดช่วงที่สามตอนนี้
ช่วงที่สามตอนนี้เนาะ
จบ
จบข่าว
<laughs> จบข่าวค่ะ
จบข่าวนะครับทุกสาขาอาชีพนะครับผม อยากให้ นะครับผมในช่องทางของการช่วยเหลือกันเนาะ นะครับผมช่วยเหลือน้องช้างพี่ช้าง <laughs> อายุเยอะแล้ว
พี่ช้างพี่ช้าง
เนาะ ก็อยากจะกราบขอเมตตาจากเพื่อนๆนะครับพี่ๆป้าน้าอาทุกๆท่าน ฝากช่องของพี่พี่สาวเขาด้วยนะครับผมนะครับช่องทางที่จะแค่กดไลค์กดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมเนี่ยฝากช่องเพื่อเป็น
ค่ะ
ช่องทางช่วยเหลือนะครับผมในการที่เราจะใช้ชีวิตนะครับต่อสู้กับอุปสรรคนะครับผมในยามที่ เศรษฐกิจโควิดแบบนี้นะครับผมเดือดร้อนกันทั่วหน้านะครับผมก็ ขอแค่กดไลค์กดติดตามนะครับผมให้มีช่องทางในการที่จะช่วยเหลือ เกื้อกูลกันต่อไปนะครับผมขอเมตตานะครับช่องนี้ก็เฮ้ย
ขอฝากช่องวิถีควานชราด้วยนะคะช่วยติด ช่วยกดติดตามช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นสะพานบุญให้แก่
อ่ากด
พวกเราชาวช้างค่ะ
นี่ เย้
ขอบคุณค่
นะคร ฝากด้วยนะครับผมนะครับผมก็เป็นคนสุรินทร์เนาะ
ฝากด้วยนะคะ ค่ะ เป็นคนสุรินทร์
เราก็จะอนุรักษ์ช้างไทยไปด้วยกัน
ค่ะ
นะครับผมหลายท่านก็อาจจะเคยมาท่องเที่ยวแล้วก็เคยขี่ช้าง แล้วก็เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของเรานะครับผมก็ร่วมด้วยช่วยกันเนาะในยามวิกฤตแบบนี้ใครช่วยได้ช่องไหนช่องทางไหนก็ช่วยกันไปนะครับผมก็กราบขอบพระคุณนะครับสำหรับท่านที่จะนะครับผมอ้าวขี่สายแล้ว
ค่ะ
<laughs> ก็ต้องลาเนาะ ก็ฝากช่องพี่เขาแล้วก็ย้ำอีกทีหนึ่งช่อง
ค่ะ ค่ะ วิถีควานชราค่ะ
อืมวิถีควานชราโอ้ยังไม่ชราหรอกนี่
ค่ะ คนแก่เลี้ยงช้างค่ะ
โอ้
คนแก่เลี้ยงช้างช่วยเหลือด้วยนะคะ
เนาะครับช่วยเหลือกันนะครับผม
ช่วยกดไลค์กดแชร์
นะครับ
กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ
ครับ ครับขอบพระคุณครับโชค่ดีและมั่งมีสีสุขกันทั่วหน้าเฮงเฮงรวยรวยกันทุกคนเฮงเฮงรวยรวยเด้อ
ขอบคุณคะ เฮงเฮงรวยรวยสุขคนนะจ้า
เออสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ห้องไหนเห็นหนัง
หืม โอ้ยห้องไห้โอ้ยน้ำตาโอ้นะครับผม
น่าสงสารน่าสงสาร
โอ้
โอ้เห็นพี่ๆเขามาเยี่ยมเลยเลยเล่นเข้าเลย
น้ำตาบอกโอ้มีน้ำตาด้วยเนาะ โอ้นะครับ
น่ารักน่ารักน่ารัก
นะครับดูนะครับผมความผูกพันระหว่าง ควานช้างคนเลี้ยงช้างนะครับผมความผูกพันระหว่างสัตว์กับคนนะครับผมซึ่งไม่ได้แบ่ง อาชั้นกันในด้านจิตใจนะครับผมนะครับผมในยามวิกฤตก็สู้ฟันฝ่าไปด้วยกันนะครับผม ก็ นะครับดูกันเอาเองนะครับผมก็ไม่รู้จะ บรรยายยังไง <laughs> นะครับผม
สู้ทำงานหนัก คนรักให้กำลังใจ เคียงข้างเดินไป เส้นชัยรออยู่ข้างหน้า ถึงอุปสรรค ขวางทางรักร้อยพันปัญหา สองเราช่วยกันฟันฝ่า สู้มาจนถึงวันนี้